นี่นะครับปลานิลน้อยหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ตัวที่3แล้วนะฮะ เมื่อกี้กินพร้อมกัน2คันนะแต่ว่าผมเกี่ยวมาได้ตัวหนึ่งนะครับผม นั่งได้วะ เปิดกล้องยากเหลือเกินนะกูเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:45 นะครับ ผมมาอยู่ที่หมายคลอง5คลองหลวงนะครับตรงหน้าตชดนะครับผมมาถึงหมายตั้งแต่ก่อน 7 โมงเช้าแล้วนะฮะ มาถึงก็ตีไล่เช็คระยะหาล่องปลากินอยู่นะครับผม ระหว่างตีก็ได้ปลามาแล้วประมาณ 3-4 ตัวนะครับผม เมื่อยว่ะ โอ้ย ก็มีปลานิล3ตัวนะครับผมและอีกตัวหนึ่งปลาอะไรไม่รู้ผมไม่เคยเห็นนะครับ ปลากินว่ะ นะครับผม เกี่ยวตะเพียนสวยๆมาอีกหนึ่งนะครับ นะพอทราบไหมครับว่าไอ้น้ำขาวๆที่มันไหลออกมาเนี่ยมันคือน้ำอสุจิปลาตะเพียนหรือเปล่า ผมโดนแบบนี้มาหลายตัวแล้วนะครับเนี่ยเห็นป่ะ น้ำขาวๆเนี่ย มาเปิดคลิปกันต่อ เมื่อกี้ปลากินนะครับโอ้ย นี่นะครับปลาที่ได้เมื่อเช้า ตั้งแต่ประมาณ7 โมงถึงเกือบ9 โมงนะฮะ ได้มา5 ตัวนะครับผม ส่วนวันนี้ผมออกหมายมาพร้อมกับเหยื่อ สูตรของผมเองนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยสูตรเด็ดนะฮะเป็นน้ำลูกยอซิ่งเจนุชลูกยอซิ่งนะครับผม ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของนาเทพลูกยอนะครับผม เป็นสปอนเซอร์ให้ผมในคลิปนี้นะครับ แต่ยังไงก็รอติดตามชมครับนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมนอกใจคลองเปรมนะครับ มาวัดดวงกับหมายใหม่ๆบ้างนะครับผม จะรุ่งหรือจะร่วงก็รอชมกันยาวๆครับวันนี้ น่าจะมีเวลาได้ถึงบ่าย 2นะครับผม เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวสายกว่านี้แดดก็คงจะขึ้นไปกลางต้นไม้ก็คงจะเป็นร่มเป็นเงาให้เราแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย นี่นะครับปลาเนี่ยที่ผมไม่รู้จักอุ้ย ตัวยาวๆลายๆนะครับปลาอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ปลาตะโกกนะฮะไม่ใช่ปลาที่ผมเคยเห็นนะ เพิ่งจะได้ครั้งแรกนะครับ อ๋อปลานี่หรือเปล่าวะปลายี่สกหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมก็ไม่เคยตกปลายี่สกได้นะครับ ส่วนปลานิลก็จะไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับผม ไซส์พอๆกับโลงไม้คลองเปรมนะแต่ว่าปลาที่นี่จะตัวยาวแล้วก็ตัวแบนนะครับ ปลาที่โลงไม้คลองเปรมจะออกป้อมๆมุนอ้วนนะครับผม นี่นะครับได้ไซส์นี้มาประมาณ3 ตัวแล้วตอนนี้ โอ้โหหลุดนะครับ ตอนหน้ากล้องเธอหลุดใส่ฉันได้อย่างไร สายปลาเริ่มเข้าเหยื่อดีนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าสายมากกว่านี้จะเงียบไหมนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม รอบนี้ผมลงเหยื่อใหม่พร้อมกัน3คันนะครับ อยู่นะครับ อยู่นะครับ ลอยน้ำมาแล้วนะครับผมปลานิลครับ นี่ มาแล้วนะครับปลานิลไซส์สวยเลยนะตัวนี้ เป็นแบบที่ผมคุ้นเคยนะครับตัวสั้นๆป้อมๆอ้วนๆนะครับ3ตัวแรกนี้รู้สึกว่าตัวจะแบนๆนะฮะ โอ้โอ้ โอ้ yes แม่งเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมนั่งฝั่งนี้ ต้องตีเบ็ดไปฝั่งนู้นนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมลองแล้วคือ ผมลองหย่อนเบ็ดไว้ข้างหน้าเนี่ย ปลามันก็ไม่กินนะครับ แต่พอตีไปฝั่งนู้นปลามันกิน หลักการนี้ใช้อะไรไม่ได้นะครับบางทีอย่างน้าที่แกนั่งตกชิงหลิว แกก็นั่งตกอยู่ฝั่งนี้ครับเขาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะเบ็ดกูซื้อมาแล้วมันเป็นเบ็ดตีกูเลยต้องตีออกประมาณนี้มั้งครับ รอลุ้นกันต่อครับผม มาอีกหนึ่งนะครับ โอ้ปลาอะไรล่ะเนี่ย นี่นะครับผม ปลานิลแว้นไซทอดมาอีกหนึ่งตัวครับ กินคันเดิมกับตัวเมื่อกี้เลยนะฮะ แสดงว่าปลาอาจจะอยู่หน้านี้นะครับเดี๋ยวผมลองตีไล่ดู นี่นะครับ ประมาณ 10:30นะฮะ เกี่ยวปลานิลสวยๆขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีปลามันเริ่มกินห่างตัวนะฮะผมก็เลยปิดกล้องไว้นะครับ เลยไม่ได้ช็อตตอนปลากินนะครับผมนี่นะครับไซส์สวยอีกตัวหนึ่งนะ มาอีกหนึ่งนะครับผม กดปิดกล้องปุ๊บปลากินปั๊บเลย พอดีตอนนี้แบตผมเหลือน้อยนะฮะผมต้องถ่ายไปปิดไปนะครับผม เลยไม่ได้ช็อตสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นึกว่าไม่อยู่นะครับ ปลาอะไรเอ่ยหมุนติ้วๆมาเลย <laughs> ดูกันครับ เป็นลูกปลานิลนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนเจ็บเยอะไหม นี่นะครับ น้องเจ็บไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวผมปล่อยไปนะครับ แต่ถ้าตัวไหนเจ็บเยอะผมไม่ปล่อยนะครับปล่อยไปก็น่าจะตาย ตัวเล็กๆนะครับ สวัสดีอีกรอบครับผมท่านผู้ชมขณะนี้ก็เวลาประมาณ 11:15 น.นะครับ ช่วง 10 โมงถึง 11 โมงเนี่ยเงียบมากเลยนะครับผมก็เลยปิดกล้องนะฮะ เพราะว่าแบตกล้องผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ผลงานปลารวม
แบบมาด้วยการตั้งโดยเฉพาะ
ตอน 10 โมงมีปลากินแค่2ตัวนะครับเนี่ย
ความในบันทึกข้ามดแมลงสาบและใจขาวจากความสำหรับการตัด
นี่นะครับ
ไม้ที่วันรับ
ผลงานปลารวมตั้งแต่ประมาณ8 โมงเช้าถึง 10 โมงนะครับ นี่นะผมได้ปลาประมาณนี้นะ น่าจะประมาณ2 โลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลนะฮะวันนี้ปลาขาวไม่ค่อยมี แล้วก็10 โมงถึง 11 โมงนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมก็เลยปิดกล้องไว้ ตอนนี้ 11 โมงกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายใหม่ก็ กล้องผมน่าจะถ่ายได้ถึงประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับผมว่าหลังจากนี้ไปจะมีช็อตสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไหมนะฮะ หรือว่าผมจะได้ปลาเพิ่มไหมนะครับ นี่นะครับ รอบเช้านะฮะ เกือบ2 โลนะครับ แล้วปลามันจะชอบกินตอนเราปั้นเหยื่อเบ็ดคันอื่นอยู่นะคอยดูนะ เดี๋ยวผมปั้นเหยื่อล่อมันนะครับ มาดูกันว่าระหว่างผมปั้นเหยื่อจะมีปลามากินไหม
คือลงเล่นๆน่ะกูว่างอ่ะ คือลงเล่นๆน่ะกูว่างอ่ะ
อยู่ไหม นี่นะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ไซส์สวยๆป้อมๆนะครับ โอ้เกี่ยวมา2 ตัวเลยทีนี้เบ็ด11:45นะครับ ปลาไม่หิวนะคนหิวแล้วนะครับเมื่อเช้าผมออกจากบ้านมาตั้งแต่6 โมงนะ ปลามันชอบกินตอนเราไม่ว่างนะครับ <laughs> เงียบกริบ อ่ะเห็นไหม เนี่ย <laughs> พูดจริงป่ะ ถ้าเราไม่กินข้าวปลามันก็ไม่กิน <laughs> ปลาแล้วครับผม นี่ ไซส์สวยอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องกินข้าวล่อมันนะถึงจะมา เงียบอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ กินข้าวต่อ เหลือ 2-3 คำ วันนี้ไม่ค่อยมีปลาหลุดนะครับ มีมันพันกันแล้วก็หลุดไปแค่ตัวเดียว ที่เหลือก็มีแค่ดึงแล้วไม่กินดึงแล้วไม่กินนะครับอาจเป็นวิ่งชนนะครับผม ไม่มีปลาหลุดให้หงุดหงิดเหมือนบางวันนะครับ บางวันลากมากลางคลองปลาหลุด บางทีกำลังจะยกปลาหลุดแม่งพายโมโห ข้าวกล่องขวดน้ำนะครับ เอามากินกินเสร็จก็เก็บกลับบ้านกันด้วยนะครับ ไม่ได้ทิ้งไว้ที่หมายนะ จะทำตัวน่าเกลียดนะครับ บางคนเห็นซื้อเสื้อตกปลามาใส่เท่ๆนะ ตกปลาเสร็จแม่งขยะไม่เก็บหรอกถุงเหยื่อตกปลาถุงอาหารยังไม่เก็บเลย นี่ เก็บแล้วก็ขนกลับบ้านแค่นั้นเอง หรือไม่ก็หาถังขยะใกล้ๆทิ้งไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง 40นะครับผม เหมือนฝนจะลงเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปก่อนนะครับเราจะเริ่มเก็บของนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับผมวันนี้ผลงานปลารวม นี่นะครับผลงานปลารวมการร่วมมือกันครั้งแรกของน้าไก่ฟิชชิ่งกับน้าเทพลูกยอนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ ผมใช้เวลาตกอยู่ ตั้งแต่7 โมงเช้านะครับมาถึง ปลาเริ่มกินช่วง8 โมงถึง 10 โมงนะครับ แล้ว10 โมง 11 โมงเริ่มเงียบนะครับตอนเที่ยงก็ยังเงียบอยู่นะครับ ผลงานรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ2 โลครับวันนี้